ครับนี่ก็เป็นการ ซักซ้อมแผน ปฏิบัติการ ดับเพลิงนะครับ เป็นแผนอัคคีภัยของโรงพยาบาลหนองฮีนะครับ โดยร่วมกับหน่วยงาน ต่างๆหลายหน่วยงานนะครับ
ครับผมอันตรายนะครับอันตรายนะครับ ไฟใหม่อยู่นะครับไฟใหม่อยู่ ไฟใหม่อยู่ครับ
เป็นเหตุการณ์จำลองนะครับอันนี้ อันนี้เป็นเหตุการณ์จำลองนะครับ ว่าสถานสถานการณ์จริงเป็นยังไงนะครับเวลาเกิดไฟไหม้นะฮะ อันนี้ก็เป็น พนักงานของเรานะครับของเทศบาลตำบลหนองฮีนะฮะ เหตุการณ์จำลองครับผม อันนี้ก็จะเป็น จุดรวมพลนะครับของ โรงพยาบาลหนองฮีถ้ามีการไฟไหม้ก็ จะเป็นจุดรวมพล อันนี้ก็เหตุการณ์จำลองนะครับ เป็นจุดที่คนในโรงพยาบาลนะครับจะ ออกมาข้างนอกนะครับเป็น น่าจะเป็นโรงจอดรถครับ ตัวนี้เป็นจุดรวมพล ระหว่างรอการ ดับไฟจากเจ้าหน้าที่นะฮะสำหรับตอนนี้ก็เป็นการเปลี่ยนคันรถนะครับน้ำคันแรกหมดก็คันที่สองก็เข้ามาต่อนะครับอันนี้เป็นทีมงานของ อบต.เสาแหนะครับคันที่สองนะครับ ครับสำหรับการปฏิบัติการซ้อมแผนอัคคีภัยโรงพยาบาลหนองฮีนะครับก็มีหน่วยงานหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยครับโรงพยาบาลหนองฮีนะครับสถานีตำรวจนะครับการจากที่ว่าการอำเภอหนองฮีตัวแทนจากไฟฟ้าอำเภอหนองฮีตัวแทนกู้ชีพทั้งสี่แห่งนะครับเทศบาลตำบลหนองฮี การบริหารส่วนตำบลเด่นลาดองค์การบริหารส่วนตำบลดงอึ่งแล้วก็เสาแหนะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับ ก็น่าจะดำเนินการเกือบจะเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้ครับ การซ้อมแผนปฏิบัติการอัคคีภัยโรงพยาบาลหนองฮีครับก็ น่าจะเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่กิจกรรมหน้าครับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ